สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ปฏิสนธิจิตภวังคจิต จุติจิต คือจิตดวงเดียวกันในแต่ละภพชาติ จะมีอารมณ์อย่างเดียวกัน เป็นอารมณ์เก่า จากจุติจิตของภพชาติที่แล้ว ที่ถูกกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ ปรุงแต่งมาให้เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นในภพชาตินี้ และเมื่อขันธ์ห้าในภพชาตินี้ดับสลายลงไป จุติจิตในภพชาตินี้ก็จะถูกกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ ปรุงแต่งต่อไป ทำให้เกิดปฏิสนธิจิตในภพชาติหน้า และได้ขันธ์ห้าขึ้นมาใหม่ จะเห็นว่าผู้ที่เคลื่อนย้ายภพชาติ หรือเวียนว่ายในสังสารทุกข์นั้น คือภวังคจิตนั่นเอง โดยที่ภวังคจิตไม่มีวันตาย เป็นอมตะธาตุจนเข้าสู่นิพพาน ส่วนที่ดับสลายตายลงไปในแต่ละภพชาตินั้นคือขันธ์ห้า ภวังคจิตของปุถุชนทั้งสี่ประเภทนั้นจะมีอารมณ์หรือปฏิสนธิจิตได้สิบเก้าแบบ ซึ่งเป็นวิบากจิตทุกแบบได้แก่ อุเบกขาสันติรณกุศลมหาวิบาก อุเบกขาสันติรณกุศลมหาวิบาก กุศลมหาวิบากแปด และมหัคคตวิบากเก้า รวมสิบเก้าแบบ เมื่อภวังคจิตยังไม่เป็นผู้รู้ เมื่อไม่รู้จึงถูกอารมณ์ต่างๆปรุงแต่งตลอดเวลา ทำให้เกิดวิถีจิตต่างๆขึ้นเป็นประวัติการ มีชวนะจิตเกิดขึ้นมาเสวยอารมณ์หรือเวทนา และถ้าหากว่าตายจากภพชาตินี้ ก็จะมีจุติจิตเกิดขึ้น ทำให้เกิดปฏิสนธิการขึ้น จากการปรุงแต่งของกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ จึงทำให้ภวังคจิตนี้เวียนว่ายในสังสารทุกข์ เมื่อเจริญสมถภาวนาจนเกิดฌานจิตขึ้น ชวนะจิตก็จะเสวยอารมณ์โสมนัสหรืออุเบกขาเวทนาในฌานจิตนั้น ถ้าระหว่างนั้นมีอารมณ์ใหม่เข้ามากระทบกับภวังค์ ฌานจิตก็จะไม่ยอมรับอารมณ์ใหม่เข้ามา เนื่องจากติดใจในความสุขสบายอยู่ในฌานนี้แล้ว เพราะจิตรับอารมณ์ได้เพียงอารมณ์เดียว อารมณ์ใหม่ที่กระทบภวังค์เคาะประตูเรียกอย่างไร กระแสภวังค์ก็ไม่ขาดมโนทวารจึงไม่เปิดอารมณ์ใหม่เข้ามา จนครบสิบเจ็ดขณะจิตอารมณ์ใหม่นั้นก็ดับไปภวังคจิตก็เสวยอารมณ์อยู่ในฌานจิตนั้นต่อไปตลอดเวลาจนกว่าฌานจิตจะเสื่อมเนื่องจากฌานจิตเป็นฌานโลกีที่มีวันเสื่อมนั่นเอง เมื่อฌานจิตเสื่อมลงไปแล้วภวังคจิตก็สามารถจะรับอารมณ์ใหม่เข้ามาปรุงแต่งได้ตามปกติ เมื่อเจริญวิปัสสนาภาวนาจนเกิดมรรคจิตผลจิตขึ้นภวังคจิตก็จะมีอารมณ์เป็นอารมณ์นิพพานอารมณ์ปล่อยวางตามผลจิตนั้นๆเช่นโสดาปัตติผลจิตซึ่งเป็นโลกุตระไม่มีวันเสื่อมจะยังคงอยู่ตลอดไป ต่อไปภวังคจิตดวงนี้ก็จะไม่มีอารมณ์เก่าจากปฏิสนธิกาลในสิบเก้าแบบนั้นแล้ว แต่จะมีอารมณ์เป็นผลจิตตามที่มรรคจิตได้ประหารกิเลสไปแล้วเช่นในโสดาปัตติผลเสวยอารมณ์ที่ได้จากการประหารสังโยชน์สามอย่างแรกหรืออกุศลกรรมบทห้าอย่างหรืออกุศลจิตห้าแบบนั้นไปหมดแล้ว เมื่อมีอารมณ์เหล่านี้มากระทบภวังค์ในมโนทวารวิถีชวนจิตที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอนุโลมญาณสามขณะและโสดาปัตติผลละจิตอีกสี่ขณะจึงไม่มีการเสวยอารมณ์จากการปรุงแต่งของอารมณ์ที่มากระทบภวังค์เหล่านั้น แต่ถ้าหากเป็นอารมณ์จากโทสะมูลจิตสองมากระทบภวังค์เนื่องจากโสดาปัตติมรรคไม่สามารถประหารโทสะมูลจิตสองนี้ไปได้ ก็จะสามารถเกิดชวนจิตขึ้นทางมโนทวารวิถีซึ่งเป็นกามวิถีนี้ได้และมีการเสวยอารมณ์เสวยโทมนัสเวทนาตามปกติ แต่การตอบสนองต่ออารมณ์ของพระโสดาบันนี้ก็จะยังอยู่ในขอบข่ายของศีลบริสุทธิ์จึงไม่ละเมิดอกุศลกรรมบทห้าอย่างนี้ไปได้คือกายทุจริตสามมุสาวาจาหนึ่งและนิยตมิจฉาทิฏฐิ